สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวย สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดต้นโพธิ์ใหญ่เนาะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขปู่ต้นโพธิ์ใหญ่ก็เข้า 71 เต็มๆ เนาะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ตุลาก็มาตามกันต่อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมพร้อมๆ กันเนาะครับท่านผู้ชม เข้าไปรับไปชมนำกัน ให้เข้ามาเบิ่งแล้วให้เรื่องเฮงนะครับเด้อ โชคหมานสู่ผู้สู่คน จะเจ็บจะไข้จะจนเนาะครับเนาะ
ของปู่ใส่เขาด้วยค่ะ อาจารย์เลย
ดอกไม้ไหม
เพิ่นเขาเรียกอยู่นี่
มันไปสั่นหมูกระทะมันไปแล้วบ่ค่ะ
เพิ่นนี่แล้วซื้อไว้
<laughs>
ซื้อแล้ว
เพิ่นซื้อแล้วแต่เมื่อวานนี้
โอ้
โอ้ มันถืก ถืกเลขล่างบ่
ตัวไปถึงก็ได้
เลขล่างอัน เอา อัน ถืกทั้งบนทั้งล่างอันบ่ปู่
ผู้ใด
ปู่แหม
แล้วก็ซื้อทั้งบนเลข เลข โอ้ นี่บ่เฮ็ดล่าง
ถืกทั้งบน อ่ะ สูตรของปู่นี่มันเป็นสูตรบน
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ค่ะ ตั้งกล้อง
เอาปู่ซื้อน้ำแข็งมาบ่ใส่กระติกบ่
ใส่ก็ได้เด้อ ตู้เย็นใส่ตู้เย็นเอาดอก
ค่ะ มันแข็งมานำ มันบ่เย็น
มันเขาบ่ใส่ตู้ เขาบ่แช่ตู้
โอ้
มันเย็นอยู่สองอันเจ้าค่ะ
บ่
สองอันมันบ่เย็น เพิ่นก็เลยตัก
ผมก็เลยตักน้ำแข็งใส่ให้
พากันซื้อ พากันซื้อ
ผมซื้ออยู่ ผมซื้อแต่สามตัว หวังรวย อยากรวย
เอ้ย อยากรวยหลาย
อยากรวยหลาย คนซื้อแต่สามตัว
สองตัวบ่ซื้อติ
สองตัวบ่ซื้อเลยเด้
โอ้ย
เอาเก้าใส่
ก็บ่ถืกแล้วพ่อเอ้ย
แต่สองตัวก็ยังยากอยู่
ปู่ได้จักหมื่นกว่าหนึ่งหั่น ได้ 50,000
โอ้ ปาด ปู่ถืกงวดก่อนก็ได้ 80,000 งวดนี้ได้ 50,000
โอ้ย เลขปู่ก็บนตรงๆ เลยเนาะ ของปู่กลับนำ กลับโตนำบ่
ต้องกลับพร้อมเนี่ย
กลับพร้อมเนาะ แต่ว่าแต่บน
ปาด ปู่ถืกคู่งวดคู่งวดเนาะ งวดละ 80,000 งวดละ 50,000 ปาด
นี่ปากกาแดงมานำบ่
มีอยู่ครับ
เอาไว้ลูก
เอาให้ปู่เขียน
อันนี้ค่ะ เขียนนี่ใส่นี่ก็ได้
เอานั่นมา เอามา
เจ้าค่ะ อ้าว
เนี่ย เลขงวดนี้มี6 7 8มาหนึ่งตัวบน
ค่ะ
ถ้าไม่มีอยู่นี่ห้ามซื้อรอดเลขนี่บอกไว้เลย
6 7 8
เฉพาะบนเนาะค่ะปู่
6 7 8 บนอย่างเดียว หลัก6มี16
6 7 8บนอย่างเดียว อันนี้สูตรบนเนาะปูเนาะ
26 หลัก7มี07 17 17 27 97นี่เลขหลัก7หลัก8มี08 28 28 28 38 98นี่ เลขวัดนี่ ตัวเหรียญงามๆมี16 26 27 28
อืม
เน้นให้ได้ไหมค่ะปู
ตัวเน้น
เน้นเลยนี่
ค่ะ
แต่ว่าให้ซื้อแล้วให้กลับตัวไว้พร้อม
ค่ะ
แล้วก็เลขเก่งไม่ใช้ก็ตามแต่บ่มีเลข3ตัวนี่อย่าไปซื้อบนอย่างเดียว
ค่ะ
6 7 8เนี่ย
แต่ว่าซื้อแล้วให้พอกลับตัวไว้นำ
จ้ะ
แต่ว่ากลับบ่ได้
คันบ่มีในไพ่สามตัวบ่ต้องไปซื้อกันบ่ครับ
อย่าไปซื้อคือให้เป็นของวัดนั่นแหละ
ครับเปลียงเงิน
งวดก้อนนี่ยังล่ะงวดบางนึงอ่ะ4 5 7 4 5 7นี่แต่บ่มีอยู่นี่ก็อย่าซื้อมันก็ออก71แม่นบ่ท่าน
จ้ะแม่น
ครับ
แม่นค่ะ
นี่คือเลขติด เด่นหนึ่งตัวบนเลยนี่ เด่นเอาเลขเด่นโหลดเด่น บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับราง แต่มันจะเปลี่ยนบนตัวหนึ่งรางตัวหนึ่งโหลด
จ้ะ
ค่ะ
แต่ละฝานได้แต่ละ
บ่ได้เอาให้อยู่พี่ค่ะ
นี่เลยค่ะ
ที่มันบ่เศร้าหาบ่เห็นแล้วเนี่ยเอา
ค่ะ
นี่แหละเลขมีเท่านี้แหละเลขนี่นะ
อืมครับ
ถ้าที่เล่นให้เล่น16 26 27 28นี่เลขตัวเหรียญมัน
ค่ะ
แต่ว่าซื้อแล้วให้กลับตัวไปนำ เลขทั้งหลายที่บ่มีอยู่นี่
เห็นไหมปูอวยหน้ามาทางเป็นปูหนังสือครับ
อย่ามาทายหน้าปูได้
บ่ครับบ่
ค่ะบ่ค่ะ
นี่แหละเลขมีเท่านี้ถ้าบ่มีเลข6 7 8นี่บน
ไม่ต้องซื้อ
16 ตุลานี่อย่าไปซื้อเด็ดขาด
ค่ะ
ใครมีเลขเก่งตัวไหนเอามาใส่เลย แต่งวดนี้ให้เน้นมี16 26 27 28นี่เลขตัวเน้นมัน จะเน้นตัวเดียวบ่ได้
ค่ะ
เลขคำนวณนี่มันเลขอมตะเด้แต่มันบ่คือเลขฝัน
แม่น แม่นแม่นอยู่ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ฝันไผสิชนะไปฝันคู่งวดคู่นั้นเด้ มันมีผู้ใดสิไปฝันคู่งวด
<chuckles>
ค่ะ
เลขจูดธูปนี่ก็จูดถือย่ำถือก็ถืออยู่ย่ำบ่ถือก็บ่ถือ
ค่ะแม่นค่ะ
อยู่นี่ก็จะเฮ็ดคือกันแต่ว่าบ่อยากเฮ็ดจังซั่น
ค่ะ
มันคือสู่เลขคำนวณบ่ได้
แต่ว่าเบิ่งปู่คือสิเด่นสองเนาะค่ะ เพราะว่ามา26 27 28
นั่นล่ะตัวเรียนมันล่ะ
ตัวเด่นแม่นบ่ค่ะ เด่นเลย
เด่นเลย
ค่ะ
ถ้าหนึ่งมานี่ซื้อ 16
ค่ะ
มักถ้ามักหนึ่งให้ซื้อ 16
ค่ะ แต่ว่าปู่นี่มั่นใจสองแม่นบ่ค่ะ
สอง
ค่ะ โอ้
เลขคือสิเรียนนักได้มี2 26 27 28
ค่ะ
นี่เลขตัวสิเรียนมัน
ค่ะ
วันที่ 16 ตุลา
ค่ะ ของ
ครับ 16 ตุลา
ส่วนหลายเป็นหลักหน่วยเนาะเจ้าค่ะ ตั้งแต่ที่เหลียวเบิ่งนี่
ช่วงมาหลังๆ มันส่วนหลายมันจะเป็นหลัก ลางเทื่อก็เป็นหลัก 10 เป็นหลัก 10 มาสองวัน สองวันเลยเด้
ค่ะ
เป็นหลัก 10 มาสองงวดแล้ว
เออ
ปู่จับคู่ให้จะเข้าตรงๆ เลย
ค่ะ
ลางเทื่อเดี๋ยวมันก็มาเป็นหลักหน่วย
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันเข้าตัวตรงสองงวดแล้วแม่นบ่ปู่
ถ้ามักซื้อตัวใดน่ะให้กลับไว้พร้อมเลยดีที่สุด
จ้ะ
ค่ะ
แม่นอยู่ครับ
กลับบ่ได้
ต้องกันทุน
มันประกันหลัก 10 หลักหน่วยให้กันบ่ได้เด้ของ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เลขก็บ่หลายตัวเนาะค่ะปู่
อันนี้งวดก่อนว่าหั่น
ค่ะ
นี่ อันนี้งวดก่อน
อันนี้คืองวดก่อนค่ะ
งวดก่อน
อันนี้งวดก่อน
นี่งวดก่อนค่ะ
งวดก่อนนั่นล่ะมี 17 มันออก 71 อ่ะ
แม่นค่ะ
จะน่าเอาโลดเบิ่งเอา บ่มี 6 7 8 นี่ ให้มาตัวเดียวอย่า
โอ้ โอ้ เลขติดปู่แน่นอนเนาะ
แม่น
เลขติดปู่บ่พลาดเลย
อันนี้งวดว่างหันนี่นะคะ 1 ตุลา
เลขตะมักบ่ถือเสื้อเด้อ บางตะมักว่าสอง
ครับ
แม่นว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ตะมักบ่ถือ แต่ตะมักถือไว้ มันก็เรียนล้นแล้ว
แต่ว่าล่างเพิ่นวงกลมให้สามอยู่ค่ะ
สามอยู่ติ สามอยู่บ่
สามค่ะ
ค่ะ
แกว่า แกว่าสองบนเนาะ
ค่ะ
จ้ะ แม่น
ว่าบ่
เพิ่นมั่นใจที่สองบนค่ะ แต่ว่าสามเพิ่นเข้าอยู่ข้างล่าง
นี่ล่ะ ไปหาเบิ่งสำนักใดว่าถ้าว่าเก่งถ้าบ่เข้าก็เลขอยู่นี่ เอาใส่นี่เลย
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ท่านมัก ท่านที่มักเสี่ยงโชคทั้งหลาย
ค่ะ แนวทางเนาะปู่เนาะ
เลขนี่ต้องใส่ปัญญาประกอบพร้อมเด้อ
ค่ะ
ครับ
ต้องใส่ปัญญาประกอบ ภูมิกับปัญญาเจ้าของนั่นล่ะ
ค่ะ
เออ ถ้ามีจะเลขดีก็มาใส่ 6 7 8 นี่ รับรองไม่พลาดบน หนึ่งตัว
ครับ
ฟันธงเลยเนาะปู่เนาะ
ฟันธง
ฟันธงมาเลยเนาะ มาแท้เนาะ
แต่คิดว่านี่เลขว่านี่มันจะเป็น 6 กับ 7
ค่ะ
6 กับ 7
มานำกันได้แม่นบ่ค่ะ
บ่ มาตัวเดียว
มาตัวเดียว
โอ้ แต่ว่ามานำกันบ่ได้
บ่ สอง เลขมาตัวเดียว
เลขสามตัวนี่สิบ่มานำกัน
บ่มานำกัน มาตัวเดียว หนึ่งตัวบน
โอ้ ค่ะ
ปู่ว่า 6 กับ 7 สองตัวมันสิมาตัวหนึ่ง
6 กับ 7 นี่มาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่ง
ค่ะ แต่บ่รู้ว่าตัวใดแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ นั่นล่ะ คือตามมันมากอะ พิจารณาเอาจับคู่ให้แล้วหันมีเท่านั้นล่ะเลขน่ะ
ค่ะ
บน
ถ้าซื้อตัวใดก็ให้กลับไปพร้อม
ครับ บนอย่างเดียว
กลับบ่ได้
มาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ คันจดบ่ทันก็ได้
ค่ะ
มันเป็นเลขคำนวณเลขนั่นเด้ มันแต่ว่าแต่
เลขติดมี 6
มันก็ผิดอยู่ดอก ผิดว่ามันออก 422 นั่นล่ะ เลขปีนี้
ค่ะ
เพราะมันเลขตองนี่ เลขตองมันเลขกินเสี้ยน
ค่ะ
โอ้ เลขกินเสี้ยน
เออ
เลขกินเสี้ยน
นั่นล่ะ
แม่นอยู่ครับ 22 เนาะครับเนาะ
เลขออก 422 น่ะ ผิดกว่านั้นน่ะ นอกนั้นก็ถืกมาเรื่อย ถืกมาเรื่อยละ
ค่ะ เอามาเขียนนะ
1 16 0 7 นี่ปู่เขียนไว้ละบนอย่างเดียว นี่นี่ไหมบนไหม
เขาบ่เห็น
โอ้ย
หมูตาลาย
ปู่เขียนบอกพ่อมา
แต่งวดบ่ทันได้เขียน
เออ
เอางวดบ่ได้เขียน เห็นบอกเขาว่ามันเป็น 8
บ่ งวดก็งวดวันที่ 16 ตุลา 64 นี่แหละ
มาสิเขียนให้
16
ไต่ตัวมาสิเขียนให้งามๆ มา มานี่
นี่ปู่เขียน
ปู่จึงเขียนงาม
แม่นอยู่
คนละสีนี่
ค่ะ
16 ตค
ค่ะ
64 เอาไปเลย ชอบคู่ใดเอาไปเล่นเลย
ค่ะ
เอา
มั่นใจเนาะปู่เนาะ
ชอบคู่ใดได้ปู่เน้นให้ไปยังล่ะ
นั่นล่ะ
ปู่เน้นให้แล้วก็จัดแล้วแล้ว 16 26 นี่ตัวเน้น 28 นี่
สมัคร 2 ซื้อ 27 27 28 เลย ถ้าหนึ่งนี่ก็มีโอกาสมาได้คือ 16 ถ้าออกตัวเก่าคือออก 17 เลย
ค่ะ มันจะมาตัวเก่าอยู่บ่เจ้าค่ะ
บ่ มันเคยออกอยู่ในปีนั้น หลายปีแล้ว ออก 71 แล้วบอก 17 นี่แล้ว
นะคะท่านผู้ชม
07
พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็สรุปให้เนาะค่ะ
เลขเด่นก็จับใส่เลยอยู่นี่
ค่ะ
ตรงคู่ใดก็
26
คือนั่นละ
17 28
คันบ่มักที่ปู่จับให้เนาะค่ะ
ค่ะ
97
แต่ว่ามีมาจากไสก็ตาม แต่ว่าติดสามตัวนี่อย่าไปซื้อ คือบนอย่างเดียว
38
บ่เกี่ยวกับล่าง
ค่ะ มาสรุป
ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง มักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชค
ถ้าผู้ใดนำเลขอยู่นี่ตลอด ที่มีโอกาส
ในงวดวันที่
อยู่
แม่น
วันที่ 16 ตุลา 64 เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ โชคหมานสู่ผู้สู่คน
ติดตามอยู่นี่
จะเจ็บจะไข้จะจน
แต่ว่า
รวยๆ กันสู่ผู้สู่คน
สิบ่แม่นดอกเด้อ สิบอกไว้โลด
ค่ะ
สิบ่ให้ผิดซะเลยนี่คือสิบ่มี
จะมีเข้ามีหลุด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปเนาะครับ ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ
นั่นล่ะ นี่ก็